ครับ สวัสดีครับ ผมวรบสาลี ผู้อำนวยการศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ศูนย์เราก็มีบริการหลายด้านด้วยกัน เช่น บริการให้ข้อมูลข่าวสารและการส่งต่อ บริการให้คำปรึกษาจากเพื่อน บริการฝึกทักษะเพื่อการดำรงชีวิตอิสระ บริการพิทักษ์สิทธิ์ และบริการผู้ช่วยคนพิการ และยังมีบริการเสริม เช่น บริการเรื่องซ่อมสร้างอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ บริการเรื่องของเงินกู้ประกอบอาชีพ บริการเรื่องของทำบัตรต่อบัตรให้กับคนพิการในชุมชน นะครับ วันนี้นะครับในฐานะนจพ.พาทัวร์นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมนะครับ การทำงานของคนพิการนะครับ ที่ได้รับการจ้างงานตามมาตรา 33 และ 35 นะครับ ภายในศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการของเรานะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมนะครับ
ครับสวัสดีครับผมปิยวัฒน์ มหาพันธ์นะครับ โดยตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระคนพิการครับทำงานอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีทำงานปีนี้เข้าปีที่ 5 แล้วครับได้รับการจ้างงานมาตรา 35 จากศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรจำกัดนะครับ การทำงานของผมโดยหน้าที่แล้วผมจะทำงานทั้ง indoor และ outdoor คือจะทำงานทั้งภายในศูนย์และก็นอกศูนย์ ภายในศูนย์ผมจะทำงานเรื่องเอกสารเป็นส่วนมาก คือไม่ว่าจะเป็นการให้บริการให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ผู้ที่เข้ามารับบริการเกี่ยวกับเรื่องสิทธิต่างๆ เช่นการกู้ยืมเงิน ประกอบอาชีพ การทำบัตรต่อบัตร หรือการ ปรับปรุงสภาพบ้านที่อยู่อาศัย และก็อื่นๆ ทั้งสิทธิต่างๆ เกี่ยวกับคนพิการจะให้ข้อมูลนั้น แล้วก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลการให้บริการต่างๆ ทั้งการทำบัตรต่อบัตร การให้ยืมกายอุปกรณ์ การให้บริการต่างๆ แล้วก็จะทำบันทึกข้อมูลของสมาชิกของศูนย์ แล้วก็จะบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับ ที่เราไปฝึกทักษะคนพิการต่างๆนะครับ แล้วก็ outdoor คือทำงาน ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลคนพิการ ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเพื่อนคนพิการ พี่ๆน้องๆคนพิการ แล้วก็ลงพื้นที่ไปฝึกทักษะให้เพื่อนพี่น้องคนพิการครับ อันนี้คืองานหลักที่ทำอยู่ปัจจุบัน จากการทำงานที่ผ่านมาครับ ก็ผลลัพธ์ทำงานที่ผ่านมา ก็รู้สึกว่าคนพิการที่เราได้ลงไปพูดคุย ได้ลงไป ฝึกทักษะหรือให้คำปรึกษาฉันเพื่อน ก็รู้สึกว่าทำให้คนพิการมีความมั่นใจขึ้น มีความกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก คือไม่ใช่คิดอย่างเดียว คือคิดแล้วทำและต่อยอดกับตัวเองได้มากขึ้น มีการกล้าพูดให้สังคมรับทราบถึงความคิดของตัวเองมากขึ้น มีส่วนร่วมกับสังคมมากขึ้น ในสิทธิของมนุษยชน เหมือนกันทุกคนนะครับ การดูแลสุขภาพที่ผ่านมาหลังจากได้เข้า 90 วันมหัศจรรย์ของฉันแน่นอนครับ อันนี้ผมที่เห็นได้ชัดเลยคือจะกินอาหารที่ไม่ค่อยรสจัด แล้วก็จะดื่มน้ำผมจะดื่มน้ำเป็นขวด 1 ขวดผมจะดื่มน้ำ 1,500 มิลลิลิตร ในแต่ละวันผมจะดื่ม 2 ขวด คือ 3,000 ซีซีเป็นอย่างน้อยครับ ก็ทำให้สุขภาพดีขึ้น แล้วก็ทำให้ปัสสาวะใส แล้วก็ไม่มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนื่องจากผมใส่สายสวนปัสสาวะนะครับ เรื่องการเก็บการออม ผมจะเก็บออม เดือนละ 2,000 บาทถึง 3,000 บาท ซึ่งทำให้ชีวิตผมดีขึ้น หลังจากที่ได้จ้างงานมา ปีนี้เข้าปีที่ 5 ก็ทำให้ชีวิตทั้งครอบครัวแล้วก็ชีวิตของตัวเองดีขึ้นเป็นอย่างยิ่งครับ การช่วยเหลือสังคมเมื่อกี้ตอนที่ได้แจ้งไปแล้วครับ คือตามที่ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนพิการในชุมชนต่างๆ หรือไปฝึกทักษะให้คนพิการในชุมชนไม่ว่าจะเป็นการสร้างความมั่นใจ การฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระนี่คือหมายถึงว่าเราไปสร้างความมั่นใจให้คนพิการ สร้างความกล้าให้คนพิการที่จะออกสังคม หรือที่จะแสดงออกให้สังคมรับทราบในความคิดของตัวเอง แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ของตัวเองได้เต็มที่กล้าคิดกล้าถาม กล้า เสนอ ให้สังคมรับทราบความคิดของตัวเองครับ เป้าหมายในอนาคตคือที่ผมวางไว้คือ ผมจะ ฝึกทักษะในการเจรจาในการพูด กับเพื่อนคนพิการ แล้วก็การถ่ายทอดให้เพื่อนคนพิการ แล้วก็สามารถให้เพื่อนคนพิการเนี่ย ได้ถ่ายทอดต่อสังคมอีก เพื่อที่ว่าคนพิการจะมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็คนพิการจะมี เขาเรียกว่า มีการดำรงชีวิตอิสระได้มากขึ้นทุกอำเภอ จะมีแกนนำทุกอำเภอ 7 อำเภอของปทุมธานีครับก็ขอบคุณมากที่จ้างผมมาปีนี้ปีที่ 5 แล้วขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับ ผมนายสิริพันธ์ปานต้น ปัจจุบันอายุ 38 ปี ได้รับการจ้างงานคนพิการมาตรา 35 จากบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรจำกัด ปีนี้เป็นปีที่ 2 ปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีครับ งานที่รับผิดชอบหลักก็จะอยู่ในส่วนของการให้ข้อมูลข่าวสารและประสานส่งต่อครับ ซึ่งการปฏิบัติงานของทั้งศูนย์จะมีทั้งการทำงานภายในสำนักงาน และการลงพื้นที่ให้บริการในชุมชน เราก็จะให้ข้อมูลในเรื่องของสิทธิคนพิการต่างๆ เช่น เรื่องของการกู้ยืมเงินเพื่อการประกอบอาชีพ เรื่องของเงินปรับสภาพบ้าน บริการฝึกทักษะ และเรื่องของการส่งต่อเพื่อขอกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ ซึ่งในปีนี้มีการให้ข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการดูแลสุขภาวะด้วยครับ จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ได้รับความรู้มากมายครับเรื่องของการดูแลสุขภาพ อย่างเช่นการดื่มน้ำ การทานผัก การลดหวานมันเค็ม ซึ่งนอกจากจะส่งผลดีต่อตัวผมเองแล้ว คนในครอบครัวหรือคนพิการที่เราลงพื้นที่ไปให้ข้อมูล มีสุขภาวะที่ดีขึ้นครับ และยังป้องกันความเสี่ยงของการเกิดโรค NCD ด้วย ในเรื่องของการออมนะครับ จากการที่ผมได้รับการจ้างงานปีนี้เป็นปีที่ 2 ก็ยังมองเรื่องของการศึกษาบุตรเป็นหลักครับ ในเรื่องของการออมเนี่ยก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ครับ มีรายได้เสริมจากการขายขวดน้ำพลาสติกบ้าง กระดาษลังบ้างจากที่ทำงาน จากการที่ได้รับการจ้างงานจากศูนย์บริษัทวิทยาศาสตร์เบทาโกรจำกัด ทำให้ผมสามารถวางแผนบริหารจัดการเรื่องของการเงิน เรื่องของค่าใช้จ่ายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากครับ โดยลักษณะการทำงานของทางศูนย์เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกับชุมชนและสังคมอยู่แล้วนะครับ การให้ข้อมูลข่าวสาร การลงพื้นที่ให้บริการ ซึ่งการทำให้คนพิการคนหนึ่งนะครับ ได้มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น มีการดูแลเรื่องของสุขภาวะ สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ แม้จะมีความพิการ แต่เขาสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัว มีส่วนร่วมกับชุมชนและสังคม สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง มีแนวทางการดำรงชีวิตอิสระของตัวเองได้ ถือเป็นความภาคภูมิใจในการทำงานของพวกเราครับ โดยเป้าหมายในอนาคตเนี่ย เห็นได้ชัดว่าการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของคนพิการมากกว่าการส่งเงินเข้ากองทุนครับ เครือข่ายการทำงานโดยคนพิการเพื่อคนพิการจะต้องเพิ่มมากขึ้นไปอีก เพื่อให้เกิดการจ้างงานคนพิการ เพื่อการส่งต่อข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อคนพิการ ในส่วนที่เข้าถึงยาก ให้เขาได้เข้าถึงสิทธิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้คนพิการสามารถที่จะกลับมาดำรงชีวิตอิสระของตัวเองได้อย่างมีส่วนร่วม และมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อจุนครับชื่อรัชพลตายมากเลยครับแต่เมียชื่อช่วย แล้วก็บริษัทสาขาโตครับทำงานที่ทำงานที่ศูนย์แล้วก็ทำงานที่วันจำรถสันติเจอทำงานฝากรถไฟฟ้าแล้วก็ไปที่สวยก็ทำสามสีแล้วก็ทำทุกอย่างนะครับ
ครับ คือน้องณัฐพลชัยมาศเนี่ยครับ ด้วยความพิการของเขานะครับพิการประเภทที่2ครับคือพิการทางการสื่อสาร และการ พูดนิดหน่อยครับเลยทำให้เขาไม่ได้ยินและก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนิดหน่อยคือในตำแหน่งของน้องณัฐพลชัยมาศนะครับน้องณัฐพลชัยมาศทำงานปีนี้เขาปีที่3ครับ ทำงานตั้งแต่ปี2565ครับโดยตำแหน่งเขาคือเป็นผู้ช่วยคนพิการ ในงานรายละเอียดของการรับผิดชอบงานของเขาคือช่วยคนพิการช่วยเหลือคนพิการที่เข้ามารับบริการแล้วก็อาจจะมีซ่อม กายอุปกรณ์หรือเครื่องช่วยความพิการต่างๆแล้วก็ลงพื้นที่ กับ เจ้าหน้าที่อีกด้วยครับผมครับ แล้วไม่ทราบว่าได้ทำงาน ที่นี่แล้วรู้สึกภูมิใจอะไรบ้างครับ ที่ได้ช่วยคนรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถ้าใจถ้าสบายใจ จะช่วยผมพิการช่วยที่รถ แล้วก็ที่รถปุ๊บแล้วลงมาแล้ว ได้ดีสบายครับ
ครับ น้องณัฐพลชัยมาศบอกว่าน้องณัฐพลชัยมาศได้รู้สึกมีความรู้สึกสบายใจและดีใจที่ได้ช่วยคนพิการเช่นการยกคนพิการที่มารับบริการขึ้นรถหรือยก คนพิการช่วยยก คนพิการที่มารับบริการเนี่ยลงรถแล้วก็เข็นขึ้นมารับบริการที่ศูนย์ตรงนั้นที่น้องณัฐพลชัยมาศรู้สึกสบายใจในการทำงานที่ศูนย์ครับแล้ว ที่ทำงานเนี่ย มีการเก็บการออมยังไงบ้างครับการเก็บการออมแล้วก็รู้สึกภูมิใจอะไรบ้างที่เราได้ทำงานที่นี่
นะครับก็ ครับก็เราทำงานก็ทานเดียวออก แล้วก็เดี๋ยวออกปุ๊บแล้วเก็บตังค์เดี๋ยวออกแล้วแล้วก็ตังค์ให้เมื่อแต่ทุกอย่างเขาจะใช้ให้ผมหาตัวเลขตัวขึ้นนะครับก็ได้ครับ
ครับน้องณัฐพลชัยมาศบอกว่าได้ทำการเก็บการออมคืออันดับแรกคือเมื่อทำงานแล้วตังออกมาน้องณัฐพลชัยมาศก็จะเก็บงานจะเก็บเงินครึ่งหนึ่งให้ทางครอบครัวหรือแม่ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งน้องณัฐพลชัยมาศก็จะ เอาไว้ใช้ หมุนเวียนตรงนี้ครับ แล้วก็ที่ผ่านมาน้องณัฐพลชัยมาศ90 วัน 90 วันที่ได้ส่งเข้าระบบได้ทำอะไรบ้างครับ
ได้ทุกวันส่วนวันตามส่วนทุกวันนะครับ
ครับ
ผมรู้แล้ววันตามรู้มากทุกวันส่วนทุกวันมากนะ
ครับ แล้วได้มีการออกกำลังกายหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่มีทำอะไร
ออกกำลังกายเช่นออกกำลังกายเช่นการเอ็กซ์ไซส์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนตีข้าวสามารถกินน้ำ
ครับ
ตาถ่ายรูป ถ่ายบินเจ็บพี ใช่ไหมครับ
ครับ น้องณัฐพลชัยมาศเขาบอกว่าเขาจะมีการวิดพื้น
อืม
กินน้ำตามที่เขาได้
อืม
ความรู้จาก90วันมหัศจรรย์ของฉันนะครับคือ8แก้วต่อวัน แล้วก็มี ยืดเส้นยืดสายบ้าง แล้วที่ผ่านมา น้องณัฐพลชัยมาศได้ทำอาชีพเสริมอะไรบ้างครับหลังจากเสร็จงานแล้วได้ทำอาชีพเสริมทำอะไรบ้าง เห็นว่ามีขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ แล้วก็จะมาที่ศูนย์ก่อน แต่ถ้าช่วยผมที่ศูนย์ก่อนปุ๊บจะเลิกงาน5 โมงเย็น ถามว่าขับวินต่อ ดีทุกวันทุกอย่างนะครับ อ่า
ครับ
ครับ
ที่น้องณัฐพลชัยมาศแจ้งมาคือเมื่อทำงานที่ศูนย์เสร็จแล้ว5 โมงเย็นเสร็จแล้วน้องณัฐพลชัยมาศก็จะไปขับวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
อีกทีหนึ่งคือเป็นอาชีพเสริม
อ่า
เพื่อที่จะได้เงินช่วยเหลือครอบครัวและตัวเองเพิ่มมากขึ้นตรงนั้น แล้วต่อไปอยากจะทำงานอยากจะพัฒนาตัวเองยังไงบ้างต่อไปอยากจะทำงานอย่างเงี้ยทำงานอะไร ที่อยากจะพัฒนาศักยภาพตัวเองบ้าง
ทุกวันไม่เริ่มนะครับ เออ ทำอะไรวะไม่มีอะไรแล้วทำทุกอย่างนะครับ
ครับ
อืม
ก็ประมาณว่าน้องณัฐพลชัยมาศอยากจะทำทุกอย่าง ให้ดีขึ้นแล้วก็อยากจะช่วยเหลือคนพิการอย่างนี้ไปทุกๆวันครับ ครับผมครับงั้นก็ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายอำนาจใจท้วม อายุ 47 ปี ได้รับการจ้างงานมาตรา 35 เข้าปีที่ 2 จากบริษัทโปรโนวา แลบบอราทอรี่ ปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ทำงานที่ศูนย์มีความสบายใจ เจ้าหน้าที่เพื่อนร่วมงานมีความเป็นกันเอง มีอะไรคอยช่วยเหลือกันในแต่ละตำแหน่งหน้าที่ ทำให้เราทำงานแล้วมีความสบายใจ ได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพ ได้ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว กินผักวันละ 4 กำมือ ลดเปรี้ยว ลดเค็ม ลดหวาน ออกกำลังกายทุกวันเป็นสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง การออม ได้เข้าสวน เก็บผักผลไม้ อาทิเช่น กล้วย หน่อไม้ มะเขือเทศ เพื่อมาไว้รับประทาน ได้เหลือจากรับประทานได้ขาย แล้วเก็บเงินไว้หยอดกระปุกออมสิน เพื่อไว้ใช้จ่ายในวันข้างหน้า ได้เข้าไปคุยกับเพื่อนบ้าน ชุมชนต่างๆ ได้เข้าไปพูดคุยปัญหาต่างๆ และช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆ และได้เข้าไปพูดคุยเรื่องสิทธิของคนพิการ เป้าหมายการทำงานในอนาคต อยากจะพัฒนาตัวเอง เรื่องผู้ช่วยคนพิการ อยากจะช่วยคนพิการอย่างถูกวิธี เพื่อลดไม่ให้คนพิการบาดเจ็บ
สวัสดีครับ ผมนายพิบูลคงศรีวิไล ความพิการการเคลื่อนไหวประเภท 3 ครับ อายุ 47 ปีครับ บริษัทว่าจ้าง โบโนวาแลบบอราทอรี่ครับ อายุงาน 6 เดือนครับ งานที่ได้รับมอบหมายคืออยู่คอยซ่อม รถวิชาธรรมดาและวิชาไฟฟ้าครับ ช่างซ่อมบำรุงครับ งานที่ได้รับมอบหมาย ที่ได้รับ ทำความสะอาด ทั้ง ที่ในศูนย์และนอกศูนย์คนพิการ IL ครับ และซ่อมอุปกรณ์ ของคนพิการทั่วไปครับ ความภาคภูมิใจที่ได้รับ คืองานที่ได้รับมอบหมายจากทางศูนย์คนพิการ IL ครับ และหัวหน้า และทางหัวหน้า IL ที่ได้รับมอบหมายให้ได้ทำ คือความภาคภูมิใจครับการดูแลสุขภาพ คือการกินอาหารครบหลัก5 หมู่และดื่มนมทุกวันครับ การออกกำลังกายยกดัมเบลวันละ5 นาทีแล้วก็ หัดขึ้นลงวีลแชร์ธรรมดาด้วยตัวเองครับ การออม เก็บ ขวดพลาสติกและกล่องกระดาษเพื่อ เป็นเงินสะสม เพื่อลงทุนเพื่อปรับปรุงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของตัวเองครับการช่วยเหลือสังคมคือการหลังจากเลิกงานที่ศูนย์ IL แล้ว เป็นอาสาสมัครช่วยถือป้ายรณรงค์เมาแล้วขับ เพื่อลดอุบัติเหตุและความสูญเสียครับ เป้าหมายในอนาคตอยากจะช่วยเหลือเพื่อพิการทั่วไปในชุมชน ที่อยู่ละแวกบ้านและทั่วไปครับ อยากจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นและ ชำนาญขึ้นกว่าเดิมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิดาแก้วศรีนอค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ ความพิการประเภท 3 ค่ะ ได้จ้างงานมาตรา 35 ค่ะ บริษัทที่จ้างงานนาวศรีเมนูแฟคเจอริ่งค่ะ ทำงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีค่ะ ปัจจุบันโดยตำแหน่งผู้ช่วยคนพิการค่ะ ช่วยปรับภูมิทัศน์รอบศูนย์ค่ะ ช่วยจัดเตรียมสถานที่ ภายในศูนย์ค่ะ ช่วยจัดเอกสารต่างๆค่ะ และช่วยลงพื้นที่กับพี่ๆค่ะ งานที่ภูมิใจคือได้ไปลงพื้นที่กับพี่ๆค่ะ ได้ไปให้ข้อมูลข่าวสารกับ คนพิการค่ะ และอยากพัฒนาตัวเองในเรื่องการทำงานค่ะ อยากทำงานให้ดีขึ้น ค่ะ อยากทำงานในคอมเป็นค่ะ และอยากทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ดูแลสุขภาพ ร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ด้วยการทานผักและผลไม้ทุกวันค่ะ ปั่นจักรยานทุกวันและยกแขน ขึ้น ทุกวันค่ะ ผลการออมได้หยอดกระปุกทุกวันค่ะ วันละ 30-40 บาทค่ะ การหารายได้เสริมคือได้แบ่ง ผลไม้ จากแม่ไปขาย เพื่อหยอดกระปุกทุกวันค่ะ ได้อาสาช่วยเหลือคนพิการในชุมชน และ ช่วยปลูกต้นไม้ ในชุมชนและสังคมเพื่อให้ สวยงามค่ะ อนาคตข้างหน้าก็อยากทำงานที่นี่ต่อค่ะ อยากทำงานให้ดีขึ้น อยากทำงานให้พี่ๆภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมประกอบผลงาม ประเภทความพิการทางการเคลื่อนไหว อายุ 54 ปี ได้รับการจ้างงานจากบริษัท TKC โปรเกตจำกัด มาตรา 33 อายุการทำงาน 8 ปี หน้าที่ เจ้าหน้าที่กิจกรรมเพื่อสังคม งานที่รับรายละเอียดงานที่ได้รับผิดชอบ ต่อบัตรทำบัตร เงินกู้ประกอบอาชีพคนพิการ เงินปรับสภาพบ้านคนพิการนำเอกสารส่งพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานี ดูแลสุขภาพ กินอาหาร ที่มีผักรวมอยู่ด้วย ดื่มน้ำวันละ8แก้วหรือ2ลิตรครับ เดินออกกำลังกายทุกเย็น วันละ45นาที การออม เก็บ ขวด รอบๆหมู่บ้าน เอาไว้ขาย เป็นรายได้เสริม งานช่วยเหลือสังคม คนพิการรายใหม่แถวๆบ้านให้นำพาไปทำบัตร คนพิการรายใหม่ เป้าหมายการทำงานในอนาคตลงพื้นที่ เยี่ยมคนพิการ ให้คนพิการได้รับรู้สิทธิของคนพิการ เพื่อพัฒนาข่าวสารสิทธิประโยชน์ของคนพิการ ในอำเภอสามโคกและอำเภอใกล้เคียง จะได้รู้เรื่องสิทธิของคนพิการ ทั่วถึง ได้มีประโยชน์กับคนพิการ
ครับก็วันนี้นจพ.พาทัวร์นะครับพามาเยี่ยมชมนะครับการทำงานนะครับของพนักงานจ้างงานมาตรา 33 และ 35 นะครับที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ทางศูนย์นะครับมีบริการ การให้ข้อมูลข่าวสารและประสานส่งต่อ นะครับโดยการประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับเช่นสถาบันสิรินธรนะครับ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีนะครับประกันสังคมนะครับแล้วก็ สำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับเพื่อขอ ขอเรื่องกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการนะครับเช่นรถวีลแชร์ไฟฟ้านะครับรถวีลแชร์แบบธรรมดานะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการต่างๆนะครับอันนี้ก็มีการประสานกับหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับมีเรื่องของการทำบัตรต่อบัตรนะครับเรื่องของเงินกู้ประกอบอาชีพนะครับนี่ก็มีเจ้าหน้าที่นะของเรานะครับก็จะจัดการเรื่องตรวจสอบเอกสารนะครับสำหรับคนพิการที่เข้ามาขอรับบริการที่ศูนย์นะครับแล้วก็นำส่งต่อให้กับทาง พัฒนาสังคม จังหวัดนะครับเพื่อ ออกบัตรให้นะครับหรือว่าเพื่อที่จะ ต่อบัตรให้กับคนพิการหรือว่าเงินกู้ประกอบอาชีพก็ดีนะครับก็มีการ ประสานงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนเรื่องของการให้คำปรึกษาเพื่อนนะครับแล้วฝึกทักษะอันนี้เป็นเรื่องของบริการที่ ควบคู่กันไปนะครับเรื่องของคนพิการที่จะเข้ารับบริการเรื่องของฝึกทักษะก็จะผ่านกระบวนการการให้คำปรึกษาจากเพื่อนก่อน นะครับโดยเรามีทีมงานนะครับที่ผ่านการฝึกอบรมนะครับ IL เขาเรียกว่า IL Instructor นะครับรุ่นที่ผ่านมานะครับก็เป็น ทีมงานนะในการให้บริการ คนพิการนะเรื่องการฝึกทักษะในการดำรงชีวิตอิสระนะครับแล้วก็มีบริการเรื่องของพิทักษ์สิทธิ์นะครับพิทักษ์สิทธิ์สิทธิของคนพิการต่างๆนะครับเรามีการลงพื้นที่นะครับให้ความรู้นะครับเรื่องของสิทธินะ ในการกู้เงินประกอบอาชีพก็ดีนะครับเรื่องของ เงินปรับสภาพที่อยู่อาศัยก็ดีนะครับหรือเบี้ยความพิการก็ดี นะครับ เรามีการลงพื้นที่ให้ ข้อมูลข่าวสารนะครับเพื่อให้คนพิการได้ใช้สิทธิประโยชน์ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ เกิดประโยชน์นะครับกับคนพิการในชุมชนนะครับ บริการผู้ช่วยคนพิการครับอันนี้แน่นอนครับเราก็ขาดไม่ได้เลยนะครับเราก็มีบริการ ผู้ช่วยคนพิการนะเรามีผู้ช่วยทั้งผู้หญิงและก็ ผู้ชายนะสองท่านนะครับก็ ช่วยเรื่องของ การ ช่วยคนพิการขึ้นลงรถนะครับช่วยคนพิการ ในการทำหรือร่วมกิจกรรมต่างๆทางสังคม นะครับ หรือแม้กระทั่ง เช็ดตัวนะครับ หรือว่าทำให้บริการอื่นๆตามความต้องการของคนพิการ นะครับอันนี้ก็เป็นบริการ ทั้ง5ด้านเรานะครับที่ คนพิการนะครับที่ได้รับการจ้างงานที่ทำงานที่ศูนย์นะครับก็ได้ มีหน้าที่รับผิดชอบกันนะครับ แนวทางในการพัฒนา คนพิการนะครับก็เรา ทางศูนย์เองก็ตั้งใจว่าจะ ส่งนะครับ คนพิการเข้าฝึกอบรมนะครับเพื่อให้ความรู้ เพื่อให้มีความรู้ด้านต่างๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของ การเงินและการบัญชีนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับการจัดทำเอกสารนะครับอย่างเช่นน้องๆใหม่ๆที่มาทำงานที่ศูนย์ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องของการใช้ คอมพิวเตอร์มากนักนะครับ ก็ต้องฝึกใช้ พวก อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องทันยุคเนาะทันสมัยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการพัฒนาศักยภาพนะครับ ของกลุ่มคนพิการที่รับการจ้างงานที่ทำงานที่ศูนย์นะครับ ส่วนเรื่องศูนย์เองเนี่ยได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับ จากพนักงานที่มาทำงานที่ศูนย์นะครับ เพราะหลากหลายคนหลากหลายตำแหน่งหน้าที่นะครับ ก็ให้บริการคนพิการได้อย่างทั่วถึงนะครับ แล้วก็ตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับ หลายคนมีการเรียนรู้นะเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นเรื่องของการเข้าไปดู ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ใน YouTube อย่างเงี้ยนะครับ ใน Google อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้ องค์ความรู้จากพวกนี้เนี่ยมาให้ข้อมูลข่าวสารกับคนพิการได้นะครับ ให้บริการคนพิการนะครับ ทั้งเรามีทั้ง ภายนอกและภายใน นะครับ ทั้ง ที่เราให้บริการที่สำนักงานนะครับ แล้วก็ลงพื้นที่ไปให้บริการด้วยนะครับ ทุกบริการของเรานะครับ มีเรื่องของซ่อมสร้าง นะอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการนะครับ ก็มีซ่อมพวกวีลแชร์ไม้เท้าไม้ค้ำยัน นะครับ ที่ เจ้าหน้าที่เราเพิ่ง สามารถ ทำได้นะครับ สามารถทำได้ก็ งานในศูนย์ก็มักจะ ช่วยๆกันนะครับ มักจะช่วยๆกันนะครับ แต่ละบทบาทหน้าที่อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่บทบาทที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ส่วน เวลาที่จะ ให้บริการนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ให้งานแต่ละงานนะครับบรรลุถึง วัตถุประสงค์นะครับ บรรลุถึงเป้าหมาย นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรจำกัด บริษัทโปรโนวาแลบอราทอรี่จำกัด บริษัทนวศรีแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด บริษัท TKC โปรเกรสจำกัด มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม สมาคมสร้างเสริมโอกาส และอาชีพคนพิการไทย ในนามศูนย์ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง และหวังว่าอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนในโอกาสต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ